สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ลูกอีสาน โอ้คิดหาแนวกินบ่พ้อมื้อนี้ แต่ว่าได้ยินแม่บ้านก็จะว่ามีเมนูสินำเสนออยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลูกอีสานย่างเข้ามาในสวน โอ้เห็นผักขาแล้วเป็นตะแกงใส่หน่อไม้แซ่บแท้ว่ะ หาหน่อไม้มาแกงซะบ่เนาะเข้าทางกับแม่บ้านพอดีเลยแม่บ้านเพิ่นบอกว่าอยากกินแกงหน่อไม้พอดีเลย มื้อนี้คิดว่าสิเป็นเมนูแกงหน่อไม้นะพี่น้องเด้องั้นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกอีสานนะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องผักขาเก็บมาใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่แกงอย่าเอาหลายๆพี่น้อง แกงหลายมันเหม็นแห้งมันว่าพิษกับบุญแม่ลูกอ่อนเพิ่น ขาซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ใส่แกงเพราะมันหอม นี่ครับเห็ด หยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้น
เห็ดฟาง
เห็ดฟางว่าติ เห็ดฟางคือเสียกฟางวะ <laughs> มันสิใส่เบิดหลายมันก็สิคำใหญ่โพดสิเข้าปากบ่ล้มมันสิเป็นคำตาเหลียกเพิ่นว่า
อีหยังคือบ่เก็บ
ก็เลยพาเครื่องก่อน เอาเลยเฮ็ดอิหยังน้อยๆนี่นะ
เฮ็ดคิริกิ
คนไทยเขาจะเอิ้นหยังบ่นี่ คนไทยเขาเอิ้นหยังก่อ เถาวัลย์ว่าติ เถาวัลย์บ้านเฮาเอิ้นเคี้ยแม่นบ่ยานางพี่น้องเอ้ยยานางบ้านเฮาเอิ้นเบิ่นเอิ้นยานางนี่แหละ ย่องใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เออจักยานางจักหยังหมูจะบ่ว่าเอิ้นยานางนี่แหละ เพิ่นว่าเป็นยาเย็นเด้นี่เพิ่นว่า คลอโรฟิลล์เพิ่นว่า ย่องแล้วน้ำเขียวน้ำเหลืองพี่น้องเอ้ย พี่น้องย่องยานางจักหน่อยนี่ นึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เขาแล้วนึ่งข้าวแล้ว แรกต้องนึ่งข้าวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มีแนวกินบ่มีข้าวคือเก่า ต้องนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง รอบแรก โอ้มีหลายพี่น้องเอ้ย มี หอมแดง กระเทียม
เกี่ยวกับปีเหรอ
บักพริก
แม่นบ่
แล้วก็กะปิ ตากล้องถามว่าแม่นแจ่วกะปิบ่พี่น้องว่าซั่นเด้ มันบ่แม่นแจ่วกะปินี่ เพิ่นว่าสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้เพิ่นว่า ว่าสิไปใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สูตรใดบ่พี่น้อง มันใส่ปลาแดกพร้อมบ่หือแนวใดบ่นี่ ทั้งตำทั้งไห้พี่น้องเอ้ย หอมเข้าตาแล้วเว้ย ทรมานทรเบีย เอ้อนั่นทรมานทรกรรมเห็นบ่ประเทศนี้ นี่แหละพี่น้องบ้านเฮามันต้องมีผักอันนี้ ผักอีตู่ ผักอีตู่เด้อ ขาพี่ผักขาข้างล่างพี่น้องเอ้ยพี่ ได้แต่กินกับบ่แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยผิดกับบุญแม่ลูกอ่อนซะเนาะ โอ้ เป็นแซ่บคักว่ะ ยังบ่ได้ใส่ผักเลยนี่พี่น้องนี่ ใส่ผักเข้าไปนี่ เป็นแต่แซ่บกว่านี้อีก ที่หลวงพ่ออยู่วัดก็สิแล่นมาหาเพิ่นว่า หอมไปแต่ไหน กินปลาแดกกันไปฮอด 5 บ้าน 10 บ้าน หอม อันผู้ใดไปเก็บเห็ดอยู่โคกก็จะลงแต่เฟซมาอ้างกันหลายพี่น้องเอ้ย ฮู้บ่มันอยากนำนี่ เห็ดเผาะนั่นน่ะ
เห็ดเผาะตลาดตัวหลาย
ลงได้ก็ลงก็ได้ เอาแกงเห็ดเผาะว่าซั่น โอ้ ผู้ใดก็แกงเห็ดเผาะ ลูกอีสานน่ะอยากนำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย สิแกล้งจับอยู่นี่น่ะ เฮ็ดให้ผู้อื่นอยากนำ อยากกินแกงเห็ดเผาะ กินแกงเห็ดเฟียงมาก่อนพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเฟียงใส่หน่อไม้ มันคักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย หอมหินๆ เลย โอ้ มีผักกะแยงใส่บ่เนี่ยบ่เนาะ เจ้ากินบ่ผักกะแยง
กิน
เออ
ใส่ปลาร้าได้ปะเนี่ย
เอานี่ครับ นี่ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเด้อเพิ่นว่านี่นะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย ปลาแดก แหม ใส่ปลาแดกเข้าไปเดี๋ยวหอมหินๆ เลยบัดนี้ แต่ว่าแล้วตัวมันสิหอม ผักนางอ่างหญ้าก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เทิงผักขาเทิงผักแขนเพิ่นว่า
แดงมาซิม
ใส่ผักอีตู่ ลูกโดดพร้อมเรียบร้อย โอ้ย แต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ตัว
อันนี้บ่แม่นแกงแก่นๆ แล้วพี่น้อง
เรียบร้อยเสร็จ ซิมเลย
ผักยุบหมดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ซิมปาด
มานี่ถึงสูตรลูกอีสานแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าซิเนี่ย ลูกอีสาน ลูกอีสาน เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานเฮ็ดอิหยังสู่กินมื้อนี้ อันนั้นสูตรของแม่บ้านบ่ซินี่ วันนี้สูตรลูกอีสาน หนังหมู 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 ต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มเรียบร้อยแล้ว ลูกอีสานที่ยำหนังหมูมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่งนี่ น้ำจิ้มมัน น้ำยำมันพี่น้องเอ้ย ตำเรียบร้อยแล้ว ตำเรียบร้อย ตำเรียบร้อยแล้ว เทกเลยพี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งเลย ฟังบอกกะซ้ำเพิ่น ผู้ใดฟังบอก นี่ เมนูขี้เหล้า กินกับข้าวก็ได้ กินกับเหล้าก็ดีพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี เพิ่นว่า มื้อนี้ลูกอีสานนี่สาธิตการกินยำหนังหมูกับข้าวเหนียวให้เบิ่งมื้อนี้ ซิม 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 บอกแล้ว บอกแล้วว่ามันสิแซ่บพี่น้อง บอกแล้วตั๊ว
อันนี้ตักยัง
บอกแล้ว บอกแล้ว
เอ็ด
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย หน้าตายำหนังหมู สูตรลูกอีสานพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งแกงหน่อไม้ดูพี่น้องเอ้ย แกงหม้อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บคักว่ะ ใส่เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง มา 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 บัดนี้สิพาไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย บัดนี้